ก็ต้องบอกไม่พอใจอยู่แล้วล่ะนะครับหนึ่งแต้มที่เราได้ ผมว่าช่วง สิบ นาทีแรกที่เราเสียสมาธิเสียถึง สอง ประตูอ่ะผมว่ามันทำให้เกมกลับมายากเลย ทุกคนเริ่มเกมมุ่งมั่นที่จะเอาประตูเขาอะนะครับแต่ไม่ได้ระแวดระวังในส่วนของการป้องกัน ผมว่าถ้าต้องตำหนิเด็กในวันนี้ก็คือเรื่องของ สิบ นาทีแรกเลยที่เสียถึง สอง ประตู แต่ว่าหลังจากนั้นอีก แปดสิบ นาทีผมว่าเด็กพยายามที่จะทำเราไม่ได้พอใจที่เสมอโอเคเรายิงไล่มา สองหนึ่ง เรายิงไล่มา สองสอง เราก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะในลูกที่ สาม ที่เราสร้างโอกาสได้เยอะมากครองบอลได้เยอะมากสร้างโอกาสได้เยอะมากแต่ว่าชนเสามั่งชนคานมั่งเราจบจากโอกาสตรงนั้นไม่ได้ มันก็ไม่มีใคร happy กับหนึ่งแต้มอะแต่ว่า แปดสิบ นาทีที่เด็กแสดงออกในการที่จะไม่ยอมแพ้ ผมว่าเป็นข้อดีที่เราเก็บไว้ได้ เราเห็นแล้วว่าปัญหาคือในส่วนของเกมรับการเสียสมาธิ แต่ว่าสิ่งที่มันไม่ดีนะครับก็คือการเสียเสียประตูแล้วก็การเสียสมาธิ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีสิ่งที่แย่อย่างเดียว มันก็มีสิ่งที่ดีด้วย ความมุ่งมั่นนะครับของเด็กในการที่จะกลับมาเล่นในบ้าน fighting spirit อะไรเงี้ย ผมว่ามันก็เป็นข้อที่เราสามารถที่จะไปต่อยอดได้ เราก็ต้องชื่นชมเขาเหมือนกันนะครับ พอ สองสอง แล้วเราเห็นว่าเรามีโอกาสเยอะมากที่จะกลับมาเป็นผู้ชนะ แต่ว่าเราทำไม่ได้นะครับก็สิบนาทีแรกอะนะครับทำให้เกมมันยากแล้วทุกคนทราบดีนะครับผมว่ามันก็เป็นแต้มที่เราได้หนึ่งแต้มเหลืออีกเจ็ดเกมใน ยี่สิบเอ็ด แต้มที่เราให้เก็บนะครับผมว่าเราก็ต้องทำงานหนักต่อนะครับก็ถ้าใน แปด นาทีแรกเสียสองประตูถ้าผมไม่กดดันหรือเด็กไม่กดดันผมว่าคงไม่ใช่เพราะว่ามันเป็น แปด นาทีที่ช็อกแล้วกันนะผมใช้ว่าคำว่าช็อกแล้วกันทุกคนช็อกนะครับทั้งทีมงานสตาฟหรือแม้กระทั่งนักฟุตบอลแม้กระทั่งแฟนบอลเองผมเข้าใจได้ผมก็ช็อกไม่ต่างกัน แปด นาทีที่เสียสองประตูแต่ว่าพอมีสติรวบรวมสมาธิแล้วก็ไม่ลืม game plan นะครับวิธีการที่เรามาแล้วก็ค่อยๆทวงประตูคืนในลูกที่หนึ่งลูกที่สองแล้วก็หลังจากนั้นก็พยายามที่จะสร้างโอกาสในการที่จะเก็บชัยชนะลูกที่สามไม่ได้แต่ว่ามีโอกาสเยอะมากแต่ว่าเราทำไม่ได้ยอมรับกับหนึ่งแต้มที่เราได้ก็ทุกคนไม่มีใคร happy อยู่แล้วนะครับเล่นในบ้านเราคาดหวังกับสามแต้มเหมือนกันแต่ว่าสุโขทัยเขาก็คงทำการบ้านมาแล้วก็เขาก็ไม่ต้องการที่จะเป็นผู้แพ้เหมือนกันผมว่ามันก็เป็นเกมเกมหนึ่งที่ถ้ามองในเรื่องของฟุตบอลผมว่ามันก็มันก็เป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งนะนะครับแต่ว่าเรื่องผลการแข่งขันนะเราก็อาจจะไม่ได้ happy นะครับทีมเราโอเค squad เราอาจจะเล็กแต่ว่าทุกคนที่มีชื่ออยู่ในฤดูกาลนี้ทุกคนต้องเล่นได้นะครับทดแทนกันได้จะเห็นในหลายคนที่ได้โอกาสลงไปทดแทนกันผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นติดโทษแบนอ่ะผมว่าก็ทำหน้าที่ได้ดีทุกคนเราพยายามที่จะให้เขาเรียนรู้วิธีการในสิบเอ็ดตัวแรกหรือคนที่ลงไปเนี่ยให้ให้เหมือนกันเวลาที่เราลงไปเขาจะรู้ว่าเกมรุกอะเวลาที่เราขึ้นเกมเราทำแบบไหนเกมรับมันทำแบบไหนแต่ว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเองที่เราผิดพลาดอะไรเงี้ยผมว่าก็ต้องชื่นชมเขาเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีแต่เพียงแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าในแปดนาทีเหมือนที่บอกไปนะครับมันเป็นสองประตูที่เราเสียแล้วทำให้เกมมันยากนะครับสำหรับผมมันก็ต้องเก็บอะนะครับมันเหมือนที่ทุกคนบอกนะครับจะสามสิบกว่าสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้าอะไรก็แล้วแต่เรามีเกมในบ้านนะครับที่เราที่เราต้องเล่นเราก็ต้องพยายามที่จะทำหน้าที่ต่อนะครับเราก็เราก็ยังมีเกมในบ้านที่เราเจอเชียงรายเราเจอขอนแก่นแล้วเราก็เจอประจวบนั่นคือเป็นเป็นแต้มที่เราจะต้องมองถึงการเก็บแต้มในบ้านให้ได้ผมว่าณตอนนี้ยี่สิบแปดแต้มมันก็ยังไม่ได้ไม่ได้ safe นะครับสามสิบห้าอะไรเงี้ยผมว่ามันก็น่าจะโอเคนะครับผมว่าเราก็ต้องเก็บชัยชนะอีกสองครั้งสำหรับตรงนี้นะนะครับในมุมผมแต่ว่าถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้แล้วผมว่าเราก็สามารถไปความกดดันกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ได้มันเป็นหนึ่งเกมที่ผมว่าเราก็ต้องมองเกมหน้าต่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเชียร์วันนี้ จะเห็นได้ว่าผมว่าครึ่งหลังก็ต้องใช้คำว่าทุกคนก็อินกับสิ่งที่ทีมได้ได้เล่นได้แสดงออกอะปลุกเร้าตลอดเวลาจะเห็นได้ว่าเราสร้างโอกาสเยอะมากจริงๆ ที่จะเป็นผู้ที่จะกลับมาชนะนะแฟนบอลก็มีส่วนสำคัญก็ขอบคุณจริงๆนะขอบคุณจริงๆ แล้วก็แล้วก็เราอาจจะผิดหวังกับหนึ่งแต้มแต่ว่าขอบคุณเสียงเชียร์ขอบคุณกำลังใจแล้วก็ในการกลับมาจากโดนนำสองศูนย์ผมว่าไม่ง่ายแต่ว่าเราก็ทำได้ก็ขอบคุณแฟนบอลก็ยังมีเกมในบ้านอีกสามเกมให้เก็บเราคิดว่าเราก็จะต้องพลิกและกลับมาเป็น turning point ในการที่จะกลับมาเก็บชนะในบ้านให้ได้นะครับ
ประกันมาของแท้ของแท้ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมีน้ำใจนักกีฬาของแท้ของแท้ ของแท้แมวก้าวชีวิตกลับมาพิชิตและแก่เจอฉันแน่ โคราชของจริงของแท้ฉันกลับมาแล้วละของแท้ของแท้